ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mystic World with Blue Angel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้หินรูนทำนายนะคะ หินรูนในการทำนายดวงชะตาคุณ สิ่งที่กำลังจะเข้ามา สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ ตัวคุณณตอนนี้นะคะ ผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ในชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกว่าหัวข้อนี้ตอบโจทย์เนี่ย ก็ตั้งจิตไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาที่แม่หมอทำนาย เพื่อที่จะได้ดึงพลังงานของคุณมานะคะ แล้วก็เปิดเผยคำตอบให้คุณได้เห็นในคลิปนี้ แต่หากคุณรู้สึกว่าอยากที่จะเช็คเรื่องราวพลังงานของคุณโดยตรงก็สามารถแอดไลน์มาทักไถ่ถามกันได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวก็จะเป็นการเจาะจงพลังงานของคุณเลย ส่วนพลังงานที่ทำในทุกคลิปในวิดีโอในช่องเนี่ย ก็อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หากโชคดีหน่อยก็อาจจะตรงไปทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับพลังงานที่จะออกมานะคะ ดังนั้นตั้งจิตไปพร้อมๆกันว่า เรื่องราวดวงชะตาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่รูนจะเปิดเผยให้กับคุณได้รู้ในวันนี้ รูนนะคะ พลังงานของรูนเนี่ย หินรูนเนี่ย จะแข็งแกร่งในด้านการเปิดเผยหรือว่าไขความลับในดวงชะตาของคุณนะคะ ให้กับผู้ที่ตั้งจิตอย่างมีสมาธิแล้วก็พยายามคอนเน็กที่หินรูนที่อยู่ตรงนี้นะคะ หินรูนจะไขความลับดวงชะตาของคุณที่เป็นสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ และแนวโน้มที่จะเกิดและบทสรุปโดยทั้งหมดในชีวิตของคุณนะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดได้ที่ใต้คลิป แล้วก็สามารถแอดไลน์มาทักไถ่ถามกันได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ เราจะมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อกับคุณ แล้วก็อ่านดวงชะตาของคุณผ่านการที่เราเลือกหินรูนในวันนี้ สิ่งที่จะออกมาผ่านเครื่องหมายของรูนในวันนี้นะคะ ให้คุณสดับรับฟังให้ดีว่าอันนี้คือดวงชะตาของคุณหรือไม่นะคะ ก็รับชมกันได้นะตั้งแต่นี้ไปนะคะ โอเคนะคะ จะมาเลือกกันก่อนนะคะ อันแรกคือตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณณตอนนี้ แล้วก็เหตุการณ์ที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็มากระทบกับดวงชะตาของคุณ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอย่างไรนะคะ ซึ่งเรามีหน้าที่คือถามหินรูนให้หินรูนตอบกับคุณนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามา และภาพรวม บทสรุปโดยรวมผลจากสิ่งที่เข้ามา และชีวิตของคุณภาพรวมในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรหลังจากสิ่งนี้เข้ามากระทบในแง่ทั้งดีหรือไม่ดีอย่างไรอาจจะมาส่งผล ใช้คำว่าส่งผลดีกว่านะคะ สิ่งที่มาส่งผลในชีวิตของคุณเนี่ย หลังจากที่สิ่งนี้เข้ามา สิ่งนี้ที่เกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นแนวโน้มภาพรวมชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวคุณตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ง่ายเนาะ ฮากาลัสเนี่ย คือเป็นพลังงานช่วงเวลาที่จักรวาลเข้ามาจัดสรรพลังงานตั้งแต่ภายในถึงภายนอก คือบางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าแนวโน้มชีวิตของคุณที่เป็นรูปธรรมหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณดูปกติ ก็แสดงว่าเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณภายใน การชำระล้างพลังงานภายในนะคะ การตื่นรู้แบบแรงๆในขั้นจิตวิญญาณของคุณกำลังเกิดขึ้น แต่หลายๆท่านในที่นี้นะคะฮากาลัสเนี่ยคือแน่นอน คุณอยู่ในช่วงที่พบเจอกับอะไรเข้ามาที่สั่น เขย่า ดวงชะตาหรือว่าเขย่าพื้นฐานชีวิตประจำวันของคุณเนี่ย ในช่วงนี้คุณรู้สึกกังวล มีความกังวลกับอะไรบางอย่าง เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นความกังวลที่มันเกิดขึ้นจริง หรือมันกำลังจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ เพราะว่านี่เราว่ากล่าวกันถึง ทางด้านจิตใจของคุณเหมือนก้าวดาบอะค่ะ คุณรู้สึกว่ามืดแปดด้าน เศร้าโศกเสียใจบางท่านคือเจ็บป่วยกับอาการที่คุณรู้สึกว่าทำไมมันจึงไม่ดีขึ้นสักที แนวโน้มเนี่ยคือถ้าเราจะพูดกันแบบเป็น สิ่งที่ สรุปเนี่ย ทั่วไปก็อาจจะบอกว่าคุณอยู่ในช่วงที่มีเคราะห์หรือว่าดวงชะตาของคุณ มันมีดวงแบบ ก็ต้องระวังการขับรถไม่ขับรถเร็วนะคะ ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าปวดหัวไมเกรนบ่อยๆ ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่า บางครั้งความคิดของคุณเราควบคุมของเราเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ คิดมากกังวลสับสนนอนไม่หลับ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะทำบุญสะเดาะเคราะห์แก้ไขดวงชะตา กรรมที่เกิดขึ้นรอจังหวะรอช่วงเวลาใจเย็นๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปนะคะเพราะว่านี่คือพลังงานตัวคุณณปัจจุบันเนี่ยแม่หมอไม่รู้หรอกว่าในแต่ละท่านเนี่ยที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ย เรื่องราวของคุณแต่ละคนเป็นเรื่องอะไรกันบ้างอาจจะแตกต่างกันไปนะคะบุคคลการงานสุขภาพสิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็ทำให้คุณกังวลนอนไม่หลับแล้วก็เรารู้สึกว่าเหมือนบางครั้งเราพูดอะไรออกมา ลอยๆออกมาเพราะว่าเหมือนเรารู้สึกไม่ไหวนะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเครียดมันทุกข์มันกังวลคุณหาทางออกไม่เจอแน่นอน ในช่วงนี้ ถ้ารูนี้ขึ้นมาคือคุณอย่าเหมือนกับพายุฝนที่มันเข้ามาคุณอย่าไปดิ้นเพื่อจะแก้ไข รอจังหวะนิดนึงค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆแล้วก็ ถ้าหากรู้สึกว่าใจเย็นไม่ได้เนี่ยหาเวลาไปทำบุญที่วัด สะเดาะเคราะห์แล้วก็ใจเย็นๆนั่งสมาธิ นั่งปฏิบัตินะคะแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบอกตัวเองว่าให้ใจเย็นๆให้อดทนรอคอยเวลาเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปพายุลูกนี้จะผ่านพ้นไปนะคะ รูนอันนี้เป็นรูนหมายเลข9นะคะเลข9เนี่ยในแง่ของการทำนายเนี่ยเดี๋ยวคุณจะก้าวถึงตัวเลข10ตัวเลข10ก็คือการใกล้จบไซเคิลบางอย่างมันใกล้จะจบแล้วนะคะอะไรก็ตามและสิ่งที่คุณคาดหวังไว้แน่นอนแม่หมออยากจะให้คุณเปลี่ยนรูปแบบเพราะมันจะไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังแต่คุณจะได้อะไรที่เป็นรูปแบบตามดวงชะตาของคุณ นะคะเช่นคุณคาดหวังจะไปเรียนต่อที่เมืองนอก ถ้าคุณถาม คุณจะได้ไปไหมคุณอาจจะไม่ได้ไปแต่คุณจะได้เรียนจบที่เมืองไทยคือคุณหวังไปเรียนต่อโทที่เมืองนอกแต่คุณจะจบเอกที่เมืองไทยก็มันเป็นอะไรที่สำหรับคุณนะคะ เหมือนจักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่ใช่แล้วก็ชำระล้างสิ่งที่ไม่ใช่ให้ออกไปอยู่ดีนะคะ รูนนี้เป็นรูนแห่งพายุความสับสนอลหม่านความวุ่นวายการชำระล้างพลังงานที่ไม่ใช่และไม่จำเป็นออกไปผู้คนที่ไม่ใช่แล้วก็ toxic จะถูก ผลักให้ออกจากเส้นทางชีวิตของคุณเหมือนถูกทุกอย่างมาเข้ามาเป็นการล้างนะคะ พลังงานแน่นอนมันไม่ง่ายพลังงานถ้าฮากาลัสขึ้นมาแล้วมันเป็นช่วงตัวตนคุณตอนนี้ไม่ง่ายเลยสิ่งที่คุณเผชิญอยู่แม่หมอว่าคุณต้องเผชิญกับความเครียดความกังวลเนาะหลายอย่างพอจะเข้าใจนะคะจากสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ หากสิ่งที่คุณทำทำให้คุณกังวลเส้นทางในอดีตไม่รองรับเส้นทางณปัจจุบันหรือว่าในอนาคตแล้วซึ่งคุณจะรู้ได้อะไรก็ตามที่มันไปต่อไม่ได้ดูเหมือนคุณอาจจะต้องยอมรับในความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง drop บางอย่างลงเพื่อได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าและสิ่งที่เป็นสัญญาจากจักรวาลคือการจัดระเบียบใหม่และคัดสรรสิ่งที่ใช่สำหรับคุณในที่สุดนะคะดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำตอนนี้ก็คือเชื่อมั่นวางใจในพลังงานของจักรวาลแล้วก็วางใจในพลังบุญของคุณนะคะงั้นเรามาดูรูนก้อนต่อไปกัน เหตุการณ์ที่กำลังจะเข้ามาอย่างชีวิตของคุณ จริงๆเนี่ยรูนเนี่ยแม่หมออาจจะเป็นคนเดียวที่ไม่อ่านกลับหัวนะคะ แต่ก็จะลองดูให้คุณดูนิดหนึ่งนะ แต่แม่หมอก็จะยังยืนยันความเป็นตัวตนเดิมคือในแง่ของรูนนะคะ จะไม่อ่านกลับหัว คุณได้รูนแห่งการปกป้องนะคะ เป็นรูนหมายเลขที่ 24 จะเกี่ยวข้องกับธาตุดิน ก็ดังนั้นธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำ ท่านที่มีราศีธาตุดินและธาตุน้ำนี่คือพลังงานที่จะส่งเสริมคุณในช่วงนี้เลย เมื่อรูนโอทาร่าปรากฏตัวให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษามรดกที่เราสืบจากบรรพบุรุษของเรานะคะ แต่แม่หมอจะต้องทักมันจะมีด้านลบด้านหนึ่ง อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่รูนนี้ทำนายในวันนี้ที่กลับหัวลงก็คือให้ระมัดระวังโรคทางด้านกรรมพันธุ์ เบาหวานความดันอะไรก็ตามนะคะ สิ่งนี้แหละคืออาจจะต้องมีความระมัดระวัง นิดหนึ่ง คุณเนี่ยจะเหมือนกับทางบรรพบุรุษของคุณนิสัยใจคอ ท่าทางหน้าตาสีผมนะคะ สีตา ความเชื่อ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆนะคะ มีการหลอมรวมในระดับจิตวิญญาณกับบรรพบุรุษแล้วก็ทางด้านครอบครัวของคุณ ปัจจุบันเนี่ยหากคุณรู้สึกว่าเริ่มจับด้านอสังหางานด้านอสังหาที่ดินสิ่งใหญ่ๆสิ่งนี้เข้ากับดวงชะตาคุณนะคะแต่ว่าคุณอยู่ในจุดที่จะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะมีด้านโชคเข้ามาช่วยแต่คุณคือด้านบุญที่ส่งเสริมความพยายามเพียวๆความพยายามล้วนๆการสร้างทุกอย่างด้วย มาจากแรงความเหน็ดเหนื่อยของคุณความพยายามของคุณโชคไม่ได้มาผ่านสายลมนะคะคุณไม่ได้โชคจากทางนั้นแต่คุณได้ทุกอย่างจากแรงกายแรงใจแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยของคุณเองนะคะ ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่จะต้องบอกเลยว่าคิดให้เป็นคิดให้ฉลาดต่อยอดจากสิ่งที่คุณมีในด้านอสังหานะคะ หรือว่าทำงานด้านนั้นแหละนะคะ อีกนิดนึงคือการด้านทำงานด้านออนไลน์ก็เข้ากับดวงชะตาของคุณเช่นเดียวกัน คุณจะประสบความสำเร็จหลายท่านในที่นี้คุณจะประสบความสำเร็จจากงานกงสีหรือว่างานกับครอบครัวนะคะ งานเกี่ยวกับด้าน โอท็อปประเพณี culture สิ่งโบราณพื้นถิ่นเข้ากับดวงชะตาคุณนะคะ คุณจะมีความเจริญมั่นคงตั้งแต่ฐานะรากฐานในระดับจิตวิญญาณที่ผูกรวมกับครอบครัวแล้วก็ทางบ้านของคุณ ในอนาคตหรือว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามา อันนี้เรายังไม่ได้ดูที่บทสรุปนะคะ เพราะนี่สิ่งนี้มันจะเข้ามาเนี่ยคือความมั่นคง แต่ว่าคุณจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไปนะคะ เพราะว่ารูนวันนี้แม่หมอจะ รู้สึกว่าอยากจะจับพลังงานที่กลับหัวลงเช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่เป็นด้านลบก็คือ <coughs> คุณจะรู้สึกว่าคุณจะเหนื่อย ทำไมคุณจึงไม่ได้อะไรมาง่ายๆ เทียบเท่ากับคนโดยทั่วไป และสิ่งที่ต้องระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษ เช่นโรคประจำตัวที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องสังเกตให้ดี แล้วก็ระมัดระวังด้านอาหาร อารมณ์ และการดูแลสุขภาพนะคะ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาคือความสงบสุขทางด้านจิตใจหลังจากที่คุณผ่านฮากาลัสในช่วงนี้ไป ในช่วงนี้ความรู้สึกอารมณ์ ความคิดสับสนอลหม่านเป็นทุกข์ร้องไห้นอนไม่หลับ แต่ในอนาคตสิ่งที่กำลังจะเข้ามาความสุขทางจิตใจ ความสงบร่มเย็นทางจิตใจนะคะ ความเจริญรุ่งเรือง ฐานะที่เป็นความมั่นคงแล้วก็ปึกแผ่น สิ่งนี้กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตของคุณ และสิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจในดวงชะตา มั่นใจในแรงบุญทำให้คุณมีแรงผลักดันที่รู้สึกว่าอยากจะทำความดี อยากจะแบ่งปัน แล้วก็อยากจะทำบุญนะคะ เพิ่มเติมต่อยอดไปเรื่อยๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่จะแนะนำให้กับคุณเลย ดังนั้นเราจะมาดูนะคะว่า บทสรุปนะคะ บทสรุปสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บทสรุปทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นในภาพรวมจะเป็นอย่างไรกับชีวิตของคุณหลังจากที่เราผ่านเหตุการณ์เนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ จากตอนนี้ตัวเราแล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและดูบทสรุปภาพรวมของชีวิตของคุณ บทสรุปคุณได้หุ่นหยูนะคะ ความสุขสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความรัก ความสุขทางด้านจิตใจ ข่าวดี การปรับปรุงงานถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยแม่หมอจะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะได้ไม่ได้เปลี่ยนงานใหม่ แต่งานเก่าคุณจะได้รับการปรับรูปแบบ เพราะว่าคุณมีพลังงานฮากาลาเสการปรับรูปแบบใหม่แทบจะใหม่หมด มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำในสายงานอะไรก็ตาม ปรับปรุงโครงสร้างภายใน ส่วนบางท่านเนี่ยคือแน่นอนอนาคตเนี่ยคือคุณเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเลย เห็นชัดเจนส่วนบางท่านคือถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนงานเลย มันกล่าวถึงการที่คุณโครงสร้างใน ที่ที่คุณอยู่มีการปรับโครงสร้างใหญ่ภายในภายนอกมีการปรับปรุงรูปแบบใหม่นะคะ รุ่นวุ่นอยู่คือรูนแห่งความโชคดีมั่งคั่งด้วยเพราะว่าแทนด้วยตำแหน่งของเลข8เลข8คือความมั่งคั่งแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะดังนั้นหลายๆท่านเนี่ยก่อนที่จะก้าวไปถึงจุดที่เป็นความสำเร็จมั่นคงแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าความสงบสุขความรู้สึกสีเขียวกับชีวิตของคุณคุณจะเห็นตัวเลข Angel Number คือ888หรือ8888ก่อนที่พลังงานของชีวิตของคุณจะได้รับข่าวดีที่จะเข้ามาแล้วก็แนวโน้มเส้นทางชะตาชีวิตที่เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนั้นคือสิ่งที่นำพาคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าดังนั้นหากในอนาคตอะไรก็ตามที่เป็นความเปลี่ยนแปลงอย่าต่อสู้อย่าขัดขืนอย่าพยายามผลักดันความเปลี่ยนแปลงนั้นให้ลองมองดูความเปลี่ยนแปลงนั้นว่าให้ลองเข้ามาว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นในความเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะลองดูนะคะด้วยความใจเย็นเชื่อมั่นศรัทธา วุนยูรากศัพท์เนี่ยมาจากแปลว่าคำว่า joy เหมือนกันนะคะหรือว่าความสุขเหมือนกันนะคะดังนั้น happiness นี่เป็นตัวแทนของพลังงานอันนี้ในอนาคตความสุขคุณจะกลับมาความสุขความสมบูรณ์นะคะ ความเพลิดเพลินยินดีในสิ่งที่คุณทำแล้วก็การมี passion การมีความสุขกับงานที่คุณทำ ในอนาคตความโชคดีทุกด้านที่คุณใฝ่ฝันไว้มันจะเป็นพลังงานของคุณ อะไรก็ตามที่คุณทำงานหนักมานานในอนาคตคุณจะได้เก็บเกี่ยวพืชผลเหล่านั้นพลังงานบวกทั้งหมดทั้งมวลจะเข้ามารวมในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณขอพรไว้ข่าวดีคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะให้แต่คุณจะเห็นว่าตอนนี้กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาคุณยังไม่เห็นอะไรชัดเจนเห็นไหมคะรอคอยนิดนึงด้วยความอย่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยรอคอยว่าอะไรจะมีดีกว่าในวันนี้ใช้ชีวิตอยู่กับวันนี้ตอนนี้ให้ดีที่สุดให้มีความสุขมากที่สุดนะคะ ในอนาคตคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความรักรายล้อมผู้คนที่มีความจริงใจคุณจะรายล้อมกับครอบครัวที่คุณรักคุณจะมีความสุขรู้สึกว่ามีความสุขสมบูรณ์ความมั่นคงรู้สึกปลอดภัยในฐานะแล้วก็การเงินการงานของคุณนะคะ เราจะบอกว่าทริคเล็กๆเนาะจากรูน3อันนี้แค่คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดคุณเล็กๆคุณก็จะสามารถเปลี่ยนโลกของคุณได้แล้วการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทางด้านมุมมองต่อชีวิตของคุณ เพราะว่าในขณะที่คุณอาจจะพบเจอ คุณอาจจะคิดว่าคุณพบเจอกับปัญหารอบด้าน ปัญหารอบด้านเหล่านั้น ถ้าคุณมองไปในแง่ที่เป็น light side นะคะ ที่เป็นด้านสว่างของชีวิตคุณ คุณจะพบสิ่งมากมายที่ให้คุณขอบคุณ คุณจะเจอสิ่งมากมายที่เป็นพรในชีวิตของคุณ ปรับมุมมองคุณนิดนึงนะคะ ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็โชคดีกว่าผู้คนโดยทั่วไป ที่คุณยังมีวันนี้และคุณยังมีความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ที่คุณก็รู้ดีว่าในแต่ละท่านที่เข้ามาดูพรสวรรค์ของคุณคืออะไร จงมั่นใจในตัวคุณนะคะ หากวันนี้คุณทุกข์อยู่ อนาคตมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยน ภาพรวมชีวิตของคุณ ความสุขจะกลับมา อะไรก็ตามมันไม่สำคัญเท่ากับความสุขที่เปล่งออกมาจากภายในแสงแห่งความสุขที่เป็นความสุขจริงๆ โดยที่เราไม่ได้เฟกไม่ได้แต่งเติม ดังนั้นอนาคตความสุขคุณกลับมาแน่นอน และมากกว่าเดิม มากกว่าที่คุณเคยคาดหวัง หรือขอพรไว้ด้วยซ้ำนะคะ อนาคตคุณจะวางความทุกข์ ความคิดติดลบ คุณจะวางมันออก ผลักมันออกในทุกประการ สถานการณ์มันกระจ่างชัดมากยิ่งขึ้น คุณจะมองมุมภาพชีวิตของคุณจากมุม Bird Eye View หรือว่ามุมที่สูงกว่า แล้วคุณจะเข้าใจจะเห็นปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาอย่างชัดเจนว่าทำไมตอนนี้คุณถึงอยู่ในวังวนแห่งปัญหาแห่งฮากาลัสนี้ อนาคตคุณจะเห็นนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในด้านการดำเนินชีวิตของคุณในการงานการเงินของคุณในอนาคต คุณจะมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ได้ใช้เวลากับ คนที่คุณรัก ความเจริญรุ่งเรืองจะเป็นของคุณ สุขภาพจะหายป่วยนะคะ จะฟื้นฟูเนาะ หรือว่าจะฟื้นฟูจะดีขึ้น จะสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนะคะ ธุรกิจคุณในอนาคตคุณจะเป็นธุรกิจมือทองทำอะไรก็ขึ้นนะคะ คุณจะกล้าเสี่ยงในเวลาที่ถูกต้อง กระแสการเงิน กระแสดวงชะตาการเงินจะเป็นช่วงการเงินหลั่งไหลเข้ามา คุณจะได้เซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆ ดีลงานใหม่ๆ กับลูกค้ารายใหญ่ ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็การคุยเจรจาสำเร็จ แล้วก็โชคเป็นของคุณ โชคทางด้านการงานการเงินนะคะ ความสุขที่แท้จริง มันจะไม่ใช่ความสุขชั่วคราว ในอนาคตความสุขที่แท้จริงจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน ความสุขที่ถาวร สิ่งแวดล้อมที่คุณอาศัยอยู่จะตอบโจทย์คุณทุกอย่าง หากคุณรู้สึกว่าปัจจุบันคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกอึดอัด อนาคตคุณจะได้โยกย้ายไปสู่สถานที่ที่ดีกว่า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าลายล้อมด้วยความสุข งั้นแม่หมอจะขอดู คำแนะนำนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปด้วยไพ่ทาโร่เนาะ คำแนะนำให้กับตัวคุณเนี่ย ผู้ที่เจอคลิปนี้นะคะแม่หมอว่าวันนี้พลังงานการทำนายด้วยรูนเนี่ยชัดมากๆนะคะ จริงๆไม่ต้องเปิดไพ่ต่อเลยก็ได้ แต่ว่าจะให้ไพ่ แนะนำคุณนะคะ นิดนึงว่าณวันนี้ที่คุณเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ายากลำบากนอนไม่หลับ แล้วไม่มีทางออกมันอึดอัดไปหมด มันมืดแปดด้านไปหมด คุณจะต้องวางตัวอย่างไร คุณจะต้องทำอย่างไรให้สามารถก้าวออกจากความทุกข์อันทุกข์หนักๆนี้ไปได้ แก้ไขปัญหาอย่างไรให้มันเบาลงได้นะคะ เพราะว่าจิตของคุณตอนนี้คุณไม่ไหวแล้ว คุณจะต้องทำอย่างไร ขอคำแนะนำจากไพ่ถึงชาว Collective หรือว่าชาวรูนในวันนี้ด้วยนะคะ งั้นดูกันค่ะ Spirit and Fire ขอคำแนะนำจากไพ่ถึงท่านผู้ผ่านมาเจอคลิปนี้ชาว Collective ขอคำแนะนำค่ะ Spirit and Fire ไพ่เหรียญขึ้นมา 3 เหรียญ 7 เหรียญ 8 เหรียญเนาะ อันนี้8 เหรียญ 6 เหรียญค่ะ การทำบุญเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะคะ การทำบุญแบ่งปัน อย่าปฏิเสธโอกาสที่จะเข้ามา เมื่อคุณเห็นโอกาสอะไรคุณ จงรับไว้ก่อนนะคะ บางครั้งการปฏิเสธโอกาสก็คือการพลาดโอกาสที่อาจจะเป็นโอกาสดีๆสำคัญอันยิ่งใหญ่ในเส้นทางการเดินทางชีวิตของคุณ หากนับแต่นี้ต่อไปมีโอกาสอะไรเสนอเข้ามาจงอย่าปิดใจตัวเองและอย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้ ออกลองไปทำนะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าคุณทำได้ดีมากกว่าที่คุณคิดไว้ คุณให้เครดิตตัวคุณเองเนี่ยน้อยไป คุณทำได้ดีกว่านั้นนะคะ 3 เหรียญ 8 เหรียญจงมั่นใจแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่คุณทำให้ดีที่สุด การทำงานเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหว การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง หรือเช่นคุณเหมาะสมกับการทำงานที่ขับเคลื่อน การเดินทางในแต่ละวัน การทำงานที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่มากนักนะคะ นี่เข้ากับดวงชะตาของคุณจริงๆ หรือถ้าคุณอยู่ในจุดที่คิดอะไรไม่ออก กังวลเครียด ให้พาตัวเองออกไปยังสถานที่คือการเดินทางไม่ว่าจะขับรถนั่งรถ การเดิน การขับ การนั่งรถเมล์อะไรก็ตามคุณจะรู้สึกว่ารีแลกซ์มากยิ่งขึ้น และบางความคิดนะคะ มันจะสามารถได้คำตอบในช่วงเวลาที่คุณนั่งออกไปและเห็นอะไรข้างนอก เมื่อคุณเห็นอะไรข้างนอกโลกคุณก็จะเปิด เมื่อโลกคุณเปิดคุณได้คำตอบค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคำตอบมันอยู่ภายในตัวคุณภายในจิตคุณอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าด้วยสภาวะอารมณ์ตอนนี้ของคุณเนี่ย มันทำให้คุณปิดกั้นต่อคำตอบเหล่านั้นนะคะ สิ่งที่จะบอกต่อมาคือเบสิกพื้นฐานที่แน่นอนหลายท่านอาจจะเบื่อๆในคำนี้เช่นเดียวกัน คือการทำบุญแล้วก็แบ่งปันคนผู้ยากไร้หรือว่าคนที่เขาต้องการคนที่เขาขาดหรือแม้กระทั่งต่อสัตว์ข้างทางหมาแมวอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นโรงพยาบาลคนป่วย เป็นวัดพระบาทน้ำพุนะคะ การไถ่ชีวิตโคกระบือการปล่อยสัตว์เพื่อไถ่ชีวิตต่างๆทำบุญค่ะ แล้วก็ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วจงทำจิตใจของคุณให้สงบหาเวลานั่งสมาธินะคะ จงเชื่อแม่หมอจะบอกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นคำแนะนำที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนนั่งเทียนแล้วก็บอกคุณ คือจงเชื่อในดวงชะตาของคุณ เพราะว่าท้ายที่สุดเรื่องการเงินเรื่องลูกค้าเรื่องการงานของคุณเนี่ยจะกลับมาปรับเข้าสู่จุดที่สมดุลแล้วก็ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนอย่าได้กังวล หากวันนี้คุณรู้สึกว่ามันนิ่งๆงันๆหรือว่ามันขาดอะไรไปเนี่ยจงมั่นใจในสถานการณ์นะคะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาดีอย่างแน่นอนใช้ความอดทนด้วยนะคะ แล้วก็พยายามปรับรูปแบบการทำงานของคุณ ปรับบางอย่างเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ของฮาการัสนะคะ การปรับเช่น ปรับเปลี่ยนมุมโต๊ะทำงานภายในหรือว่ามุมบ้านภายในนะคะ แล้วก็อย่าลืมปรับที่ความคิดหรือว่าด้านจิตวิญญาณ แล้วก็มุมมองต่างๆ แล้วก็การพยายามพาตัวเองหาความรู้ลงเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มันจะช่วยทำให้จิตวิญญาณของคุณ มี choice หรือว่ามีได้เห็นอะไรใหม่ๆ มากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะได้ค้นพบความสามารถของคุณที่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เจอความสามารถนั้นนะคะ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้เจอความสามารถของคุณในที่สุด ผ่านการปล่อยให้ตัวคุณเองได้ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ พาตัวเองไปลงเรียนคอร์สอะไรบางอย่าง ที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ คุณมี passion ที่จะร่ำเรียนอะไรบางอย่าง ถามใจตัวเองดูแล้วพาตัวเองไปสู่ในจุดนั้นทำให้ได้ทำให้มันเกิดขึ้นเชื่อมั่นในตัวเองการ manifest กำลังอยู่ใกล้ๆนี้ มันอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ อย่าได้กังวลอะไร ความสำเร็จความสุขรอคอยและมันเป็นของคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็โอเคนะคะ จะขอจบการทำนายคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังใจว่าทุกๆท่านจะได้อะไรกลับไปบ้างจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็พบเจอแต่กัลยาณมิตรตลอดเส้นทางเดินชีวิตของคุณนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมมาฟังเป็นครั้งแรกนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ดูกันเสร็จแล้วคลิกไลค์กันได้คอมเมนต์กันได้แชร์กันได้ แชร์กันด้วยภาษาน่ารักคอมเมนต์กันด้วยภาษาน่ารักนะคะ แล้วก็เพื่อแบ่งปันคอมเมนต์ของคุณให้เป็น ความคิดแบบอย่างให้กับผู้คนที่เขาต้องการคำตอบให้เป็นแสงตะเกียงนะคะ แล้วก็รับรองว่าสิ่งนั้นจะเป็นแรงบุญที่จะกลับมาตอบแทนให้กับคุณในอนาคตในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ